ตอนนี้นะคะ เราก็กำลังจะพาวันใหม่เนี่ยไปบีบต่อมเหม็นของหมานะคะ ซึ่งต่อมเนี้ยมันจะเป็นต่อมเฉพาะเลยของหมาแต่ละตัวนะคะ จะมีกลิ่นเฉพาะว่ารุ่นเนี้ยต้องเป็นกลิ่นแบบนี้นะคะ ถ้าเราอยากรู้ว่ากลิ่นแบบเนี้ยเป็นยังไงเราต้องไปลองดมบริเวณรอบรูก้นน้องหมานะคะ แล้วก็ในที่นี้พี่จ๋าก็ไปลองดมแล้วค่อนข้างที่จะเหม็นเลยอะแล้วก็จะเป็นกลิ่นแบบคล้ายๆไข่เค็มเน่าไข่เค็มเน่าอะทีเนี้ยพี่จ๋าเนี่ยก็กำลังจะพาน้องวันใหม่อะค่ะ ก็คือไปบีบต่อมเหม็นนะนี่นี่นี่เจ้าตัวนี้เลยนะคะนี่ ก็จะไปบีบต่อมเหม็นน้องหมานะคะ ก็ไปที่คลินิกคุณหมอนะคะ ก็กำลังเดินทางไปแล้วค่ะนี่นะคะ ก็คุณหมอเนี่ยก็คิดราคาอยู่ที่ประมาณ 60 บาทนะคะ แต่โดยปกติแล้วเนี่ยตอนเนี้ยเราควรที่จะบีบอะค่ะ ทุกเดือนนะที่พี่จ๋าถามคุณหมอมานะคะ เพราะว่าไม่งั้นเนี่ย อาจจะทำให้น้องหมาเป็นฝีนะคะเดี๋ยวยังไงนะคะ เดี๋ยวเราจะถึงคลินิกแล้วนะคะแต่ว่าวันใหม่ยังไม่รู้เลยว่า เราจะพาวันใหม่ไปบีบต่อมเหม็นน้องหมานะคะ
บอกว่าระหว่างที่พี่จ๋าพาวันใหม่นะคะ ไปหาหมอปรากฏว่า เขาย้ายร้านแล้วค่ะเพื่อนๆตอนนี้เอาไงดีอ่ะไม่เป็นไรงั้นเดี๋ยวเราจะไปตามหานะคะ ในที่สุดนะคะ เราก็เจอร้านคุณหมอแล้วนะคะ ย้ายมาอยู่ใกล้ๆนี้เองค่ะห่างอยู่ที่ประมาณ 100 เมตรค่ะเดี๋ยวยังไงจะมารีวิวให้ฟังต่อนะคะ